ฝน โอ้ย ป๊าดพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะ กินต้มอึ่งนำเล็กค่ะต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนจ้าป๊าด ฝนแรกฝนแรกค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งไข่อึ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้เล็กได้ อึ่งแม่ไข่ค่ะ มาผากพี่ตอนน้องเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าดอึ่งแม่ไข่เนาะค่ะฝนแรกของปีเนาะค่ะปีนี้ต้มใส่อัน ใบมะขามอ่อนค่ะน้ำสีเหลืองอวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ะแซ่บๆกับเล็กค่ะ หอมข่าค่ะข่าตะไคร้เนาะค่ะ ส้ม ใบมะขามอ่อนเนาะจ้ะโอ้ยพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ อึ่งแม่ไข่ โอ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้กินนำกันเด้เนาะจ้ะ คน มันแห้งค่ะพี่น้อง เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมค่ะตอนนี้ ต้มอึ่งแม่ไข่ค่ะพี่น้อง สุดเท่านี้ค่ะ ฝนแรกเนาะค่ะฝนแรกแหกหมานค่ะพี่น้องค่ะ ฝนแรกค่ะพี่น้องคะ ราคาก็ยังค่อนข้างแรงอยู่เนาะค่ะ ไผก็อยากกินเนาะค่ะพี่น้องคะ ฝนแรก โอ้ย ใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้องคะ ส้มพอดีเนาะค่ะ มันค่ะ มันคักมันแน่ ตอนนี้ผู้ใดเอิ้นอีหยังก็บ่ได้ยินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มันแน่ ไข่เพิ่นนี่มันแนวใดเนาะจ้ะ มันคือไข่แดงของไข่ไก่บ่ บ่แม่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันแบบ จักเลยสิอธิบายแบบใดเนาะจ้ะ โอ้ย จังพ่อค่ะ ราคาแพงส่ำใดเพิ่นก็พากันซื้อกันกินเนาะค่ะพี่น้อง มันแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ต้มอึ่งแม่ไข่ค่ะสดๆ กับใบมะขามอ่อนเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นของคู่กันเด้อจ้ะ โอ้ยแซ่บคัก มาแซ่บๆนำเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้าผู้ ต้มแล้วค่ะ เอามาลักลี้กินอยู่นาผู้เดียวค่ะพี่น้องย่านบ่อิ่ม ไปนั่งเฝ้าเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ2 ชั่วโมงเพิ่นจะขายให้ค่ะ เพิ่นญาดกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไข่ เพิ่นญาดอึ่งค่ะ สุดเท่านี้ค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้หน่อยเนี่ยก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องมัน ใบมะขามอ่อนค่ะ ข่าอ่อนค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าสุดเท่านี้ค่ะ พี่น้องคะ ต้มอึ่งแม่ไข่ค่ะ พี่น้องคะ ฝนแรกเนาะค่ะ ของปีค่ะ พี่น้องคะ ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ พี่น้องคะ ดึงหูออกก็จนบ่อยากออกเนาะค่ะ ความแซ่บค่ะ พี่น้องคะ ต้มมาแบบนัวๆ เลยค่ะ ซดนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้เล็กก็เอามาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเนาะค่ะ ต้มอึ่งแม่ไข่เนาะจ้ะ เล็กก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้ะ แนวใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดช่องแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แนวใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ